รางวัลชนะเลิศสุขภาพจิตในระบบสุขภาพระดับอำเภอ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง นวัตกรรมสุขภาพในการจัดบริการระดับปฐมภูมิเขตบริการที่สาม รับโล่พระราชทานรางวัลจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร โครงการหมู่บ้านปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพดีเด่น เขต สิบสอง รางวัลชนะเลิศการพัฒนาโปรแกรมโรงเรียนพ่อแม่วัยทีน เขตบริการสุขภาพ สิบเอ็ด และอีกหลายรางวัลเกียรติยศมากมายที่ชมรมพยาบาลชุมชนแห่งประเทศไทยได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับพยาบาลทั่วประเทศที่เป็นสมาชิกในชมรม และผลงานที่ประจักษ์ถือเป็นบทพิสูจน์ว่าการทำงานของชมรมมายาวนานกว่า ยี่สิบแปด ปี สร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมด้านสาธารณสุขมาอย่างมากมาย ชมรมพยาบาลชุมชนแห่งประเทศไทย คือการรวมกลุ่มของเหล่าพยาบาลจากทั่วประเทศที่มีแนวคิดต้องการพัฒนาศักยภาพของวิชาชีพพยาบาล ให้ทำงานด้านสาธารณสุขได้อย่างเต็มที่ ร่วมกันเปลี่ยนแปลงระบบงานที่ยังแก้ปัญหาได้ไม่ตรงตามบริบท และขับเคลื่อนงานที่เอื้อประโยชน์สูงสุดให้กับชุมชนและสังคม ที่สำคัญต้องทำงานภายใต้ความสุขทั้งตัวพยาบาลและคนในชุมชน
ชมรมพยาบาลเนี่ยก็เป็นมันเกิดมาจากการการการรวมตัวของพวกเราพยาบาลที่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลชุมชนเนี่ยมันเดิมมันเป็นสถานีอนามัยจะมีพยาบาลแต่ยังไม่มากเนาะแล้วก็ยกระดับมาเป็นโรงพยาบาลชุมชน ซึ่งเดิมมันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการบริการอะไรอยู่บ้างนะคะ ทีนี้ก็ในส่วนณตรงนั้นตอนนั้นเนี่ยกระทรวงก็ได้มีการพัฒนาการทำงานของพยาบาลจุดตรงนั้นเป็นจุดที่ทำให้เราได้รวมตัวกันแล้วเรามาแลกเปลี่ยนเราก็ได้ประสบการณ์ในการทำงานได้แนวทางในการแก้ปัญหา
ชมรมพยาบาลร่วมงานกับสสส ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เริ่มต้นโดยมีสมาชิกรุ่นแรกเพียง สิบเก้า คน โดยภารกิจหลักก็คือการทำความเข้าใจเชิงวิเคราะห์ถึงระบบงานพยาบาล และค้นหาปัญหาที่เกิดขึ้นในงานสาธารณสุข สิ่งที่พบก็คือการทำงานของพยาบาลกลับไม่มีความสุข ทำงานตามนโยบายตัวชี้วัดที่พบว่าไม่ตอบสนองต่อปัญหาของผู้ป่วยที่เปลี่ยนแปลงไปของสังคม ขาดเครื่องมือและองค์ความรู้ในการออกแบบวิธีเพื่อแก้ปัญหา ทางชมรมจึงต้องมีการอบรมเพื่อเพิ่มความรู้ ฝึกวิธีคิด วิเคราะห์ แยกแยะ แลกเปลี่ยนปัญหา และแนะนำทางออก โดยมีนักวิชาการเข้ามาติดอาวุธทางความรู้ให้แก่สมาชิก
ค่ะ ในเรื่องของการเชิญชวนให้ประชาชนมาออกกำลังกาย
ด้วยวิสัยทัศน์ของประธานชมรมอย่างคุณจันยาวัฒน์ทับจันทร์ประธานชมรมพยาบาลชุมชนแห่งประเทศไทยได้วางแผนทิศทางเป้าหมายการทำงานของชมรมเป็นสี่ระยะด้วยกัน ระยะที่หนึ่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นระยะแห่งการวิเคราะห์ปัญหาและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ซึ่งกันและกันเพื่อพัฒนางานสาธารณสุขในชุมชนของตัวเองใช้เครื่องมือวิจัยเชิงคุณภาพ ระยะที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ระยะแห่งการทำงานเชิงรุกที่ดำเนินการแก้ปัญหาอย่างเข้าใจมากขึ้นออกแบบกระบวนการแก้ปัญหาร่วมกันผ่านการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้โดยเชื่อมโยงภาคีเครือข่ายในชุมชนมาร่วมกันแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นทีมสุขภาพ อปท แกนนำชุมชน เมื่อสองระยะผ่านไปพบว่าทุกประเทศมีจุดแข็งจุดอ่อนในการทำงานที่ต่างกันเพราะปัญหาในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันจึงมีการวางแผนใหม่ในระยะที่สาม ระยะที่สาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้มีการแบ่งพื้นที่การทำงานเป็น หก โหนด เพื่อวิเคราะห์ปัญหาและพัฒนางานไปตามบริบทที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ โดยมีการอบรมพัฒนาคน บทบาทการเป็นฟา บทบาทการเป็นโค้ช โหนดที่หนึ่ง ภาคเหนือ จังหวัดตาก โหนดที่สอง ภาคกลางและภาคตะวันออก จังหวัดสมุทรสงคราม โหนดที่สาม ภาคใต้ จังหวัดปัตตานี โหนดที่สี่ ภาคอีสานบน จังหวัดอุดรธานี โหนดที่ห้า ภาคอีสานกลาง จังหวัดมหาสารคาม โหนดที่หก ภาคอีสานล่าง จังหวัดอุบลราชธานี ทุกพื้นที่ทำงานภายใต้กรอบเดียวกันในปัญหาที่ต่างบริบทกัน คือการทำงานแบบมีส่วนร่วม ใช้เครื่องมือพัฒนา วิเคราะห์ปัญหา บูรณาการชุมชน โดยมีชุมชนเป็นที่ตั้ง โดยกระบวนการพัฒนาบุคลากรในชมรม มุ่งเน้นวิเคราะห์ปัญหาผ่านเครื่องมือ วิเคราะห์ชุมชนแบบมีส่วนร่วม จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งภายในและนอกโหนด โดยมีทีมกลางของชมรม มีการส่งเสริมความรู้เพิ่ม มีการถอดบทเรียน การทำสื่อ การเล่าเรื่องเร้าพลัง การเขียนข่าว บางโครงการเป็นจุดเริ่มต้นของนโยบายของภาครัฐ เช่น อำเภอจัดการสุขภาพ ดี เอช เอส เป็นต้น จากกลุ่มนักวิจัยเพียง สิบเก้า คนในปีแรก ผ่านไป สาม ปีของการดำเนินงานในระยะที่ หนึ่ง เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน และเมื่อผ่านไประยะที่ สอง เกิดพยาบาลชุมชน และสหวิชาชีพที่มีทักษะการทำวิจัย เพื่อแก้ปัญหาในชุมชน จำนวนกว่า เจ็ดร้อย คนในระยะที่ สอง และพื้นที่ต้นแบบการจัดการสุขภาพชุมชน ในทุกๆภาคของประเทศไทยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ พื้นที่ สร้างผลงานเชิงประจักษ์ได้นำไปสู่การพัฒนาระบบบุคลากรสุขภาพ การพัฒนากลไกการทำงาน และการขับเคลื่อนนโยบายสุขภาพ และชุดความรู้นวัตกรรมสุขภาพ เพื่อการขยายผลอีกมากมาย
เราก็พบว่าปัญหาเนี่ยของชุมชนปัญหาสุขภาพเนี่ยจริงๆเขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกแต่ว่าบริบทหรืออะไรที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันมันทำให้มันมันเกิดขึ้นเพราะนั้นเนี่ย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชุมชนเนี่ยมันเป็นปัญหาของชุมชนเพราะนั้นคนในชุมชนเนี่ยจะต้องช่วยกันซึ่งวิธีการทำงานแบบเดิมเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าชุมชนเนี่ยเขาจะเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาอันซึ่งซึ่งตรงเนี้ยเรามองเรามองผิดเรามองพลาดเพราะนั้นบางอย่างเนี่ยเราทำงานไม่สำเร็จเพราะอะไรเพราะเราไม่คิดจะเอาคนในชุมชนนำมาช่วย
ระยะที่ สี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีการขยายโหนดเพิ่มจาก หก โหนดเป็น เจ็ด โหนด โดยการแบ่งภาคใต้เป็น สอง ภาคส่วน คือภาคใต้บน จังหวัดตรัง และภาคใต้ล่าง จังหวัดปัตตานี โดยระยะที่ สี่ มีการมอบอำนาจให้แต่ละโหนดบริหารจัดการงานเอง และตั้งงบประมาณตรงกับสสส เพื่อการทำงานที่คล่องตัวขึ้น โดยมีทีมกลางของชมรมเป็นที่ปรึกษาทุกโครงการ และนี่คือผู้จัดการเครือข่ายพยาบาลชุมชน กำลังสำคัญในการขับเคลื่อนงานในชุมชน คุณเพชราคงศรี ผู้จัดการเครือข่ายพยาบาลชุมชนภาคเหนือ จังหวัดตาก
ในความรู้สึกพี่เนี่ยพี่คิดว่าพี่ต้องเรียนรู้เรียนรู้กับงานที่ทำหรือว่าหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะค่ะ
คุณพรเพ็ญพัฒนากร ผู้จัดการเครือข่ายพยาบาลชุมชน ภาคกลางและภาคตะวันออก จังหวัดชลบุรี
ก็อันที่หนึ่งก็คงจะบอกว่าเราสนุกนะ เราสนุกกับการทำงาน และเรารู้สึกว่าเราทำงานแล้วเรามีความสุข คือเราทำแล้วเนี่ยเราช่วยกันขับเคลื่อนในเรื่องของระบบสุขภาพนะคะ จากระดับล่างขึ้นสู่ระดับบน ตัวนี้ค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจ
คุณสุทธิชาติเมืองปาน รองผู้จัดการเครือข่ายพยาบาลชุมชนภาคใต้บน จังหวัดตรัง
พี่อะเปลี่ยนไปเยอะเพราะเพราะได้รับการฝึกได้รับการ เอ่อหล่อหลอมจากชมรมเนี่ยนะ แล้วเราก็เอาเอาเอาความรู้ที่ได้จากชมรมเนี่ยไปถ่ายทอดกับน้อง น้องก็ไปถ่ายทอดต่อในการไปดูแลชาวบ้าน ชาวบ้านเขาก็ได้
คุณปริชาติแก้วทองประคำ ผู้จัดการเครือข่ายพยาบาลชุมชนภาคใต้ล่าง จังหวัดปัตตานี
อันดับแรกคือต้องขอบคุณชมรมพยาบาลนะคะที่ให้เกียรติเพราะว่าตัวพี่เองเนี่ยโดยวิชาชีพแล้วเนี่ยมันเป็นลูกผสมเป็นทั้งพยาบาลและเป็นนักวิชาการ แต่ว่าชมรมพยาบาลก็ยังให้โอกาสให้เราเข้ามาทำงานตรงนี้ ได้มีโอกาสได้เอาองค์ความรู้ของเรานะคะมาขับเคลื่อนงานในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ขาดแคลนก็ภูมิใจกับ การทำงานตรงนี้ค่ะ
คุณมาริกาลุนจักร ผู้จัดการเครือข่ายพยาบาลชุมชนภาคอีสานบน จังหวัดอุดรธานี
ก็อยากจะทำงานขับเคลื่อนนะคะให้โอกาสกับพยาบาลชุมชนนะคะที่อยู่ใน ในเครือข่ายเนี่ยให้ได้พัฒนา ทักษะให้เขาได้มีความรู้ในการที่จะดูแลตนเอง
คุณนราวัลย์เลนธรรมมี ผู้จัดการเครือข่ายพยาบาลชุมชนภาคอีสานกลาง จังหวัดมหาสารคาม
บทบาทของพยาบาลเองกับการกับการทำงานส่วนใหญ่แล้วมันก็จะอยู่ในโรงพยาบาลเป็นส่วนใหญ่ แต่เมื่อมาเข้าสู่การดำเนินงานร่วมกับชม ชมรมโรงพยาบาลชุมชนเนี่ย ก็ทำให้เราได้เห็นการขับเคลื่อนงานของระบบสุขภาพชุมชนของชุมชน ที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นมันดีมากยิ่งขึ้น
คุณสุพลการกล้า รองผู้จัดการเครือข่ายพยาบาลชุมชนภาคอีสานล่าง จังหวัดอุบลราชธานี
ได้มีโอกาสนะครับ เปิดโอกาสให้ตัวเองที่ได้รับการเรียนรู้ ในสิ่งที่แปลกๆใหม่ๆ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบราชการ ซึ่งทำให้เป็นการส่งเสริมให้การทำงานของเรานะครับ โดยเฉพาะการทำงานร่วมกับชุมชนนะครับ ให้มีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้ ทั้งทีมงานและก็ชุมชนได้มีการเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆในการทำงานนะครับ เพราะนั้นก็ก็จะมีประโยชน์เยอะนะครับ
คิดว่าเขามีศักยภาพและมีความพร้อมในเรื่องของความตั้งใจในการเรียนรู้ เพียงแต่ว่าโอกาส โอกาสของการที่จะเข้าถึงเครื่องมือ โอกาสของการที่จะได้แสดงศักยภาพ แล้วก็โอกาสที่จะทำให้งานของตัวเองเนี่ยออกมาสู่สาธารณะ เพราะว่าเชื่อว่าทุกที่ทุกแห่งเนี่ยมีงานดีๆอยู่ เพียงแต่ว่าชมรมพยาบาลเนี่ยเป็นส่วนสนับสนุนที่จะทำให้งานเหล่านี้เผยแพร่สู่สาธารณะ แล้วก็ให้เป็นพื้นที่ของการเรียนรู้ ขยายผลจากจุดเล็กๆ ออกไปสู่สาธารณชน แล้วก็ให้ไปขับเคลื่อนในภาพใหญ่ภาพกว้าง แล้วก็ให้คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยหยิบงานตรงนี้ไปเป็นตัวอย่าง
นี่คือชมรมพยาบาลชุมชนแห่งประเทศไทย ที่ถูกฝึกฝน ติดเครื่องมือชุดองค์ความรู้ และพัฒนาทักษะให้ทำงานอย่างมีระบบ โดยใช้ชุมชนเป็นที่ตั้ง ถูกหล่อหลอมให้บริการชุมชนด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ เพื่องานสาธารณสุขไทยได้พัฒนา ขับเคลื่อนสังคมไทย สู่การมีสุขภาพดีทั่วหน้าของคนไทยทุกคน
ก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงของของประชาชน ว่าเขาสามารถที่จะพัฒนาการดูแลตัวของเขาเองให้ให้แบบไม่เจ็บไม่ป่วย ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็คิดว่าถ้าประชาชนเนี่ยเขารู้ข้อมูลมากขึ้น มีความรู้มีคนทำความเข้าใจ มีคนให้กำลังใจเขา มันก็จะดีขึ้นเป็นว่า ทุกคนช่วยกัน